สวัสดีครับ พบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นะครับ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลาดไทยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเรียกว่าตอนนี้ในส่วนของรัฐสภาอยู่ระหว่างการนับคะแนนเสียงโหวตนะว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะฮะเรียกว่าจะได้รับการโหวตคะแนนเนี่ยเท่าไหร่นะแต่วันที่แน่หุ้นเองก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะลุ้นกันตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยคุณธนพงษ์มีทองในการ Make Money สักครู่ครับ ครับผม
ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวเราเข้ารายการค่ะ
ครับผม
ที่ เก้าสิบเจ็ด คิว เอฟ เอ็ม Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าจะมาย่อโลกสีน้ำเงินและย่อโลกสารขันให้รู้ทันเพื่อนๆแล้วพาไปนอกโลกนอกจักรวาลให้เข้าใจปรัชญาและชีวิตฟังโลกสีน้ำเงินกับป๋าแหงมที่นี่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้านะครับเจ้านายปูนปูน โฟกัสตลาดทุน
สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีท่านผู้ฟังอยู่กับผมพระพงษ์ทางสทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ Quality News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในช่วงนี้ครับเรามาพูดคุยกันกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกและคุณประสิทธิ์กรโชตินันท์ครับคุณประสิทธิ์อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะฮะในวันรายการ Make Money แล้วก็บุกโต๊ะข่าวบกทุกท่านนะครับเราพบกันทุกวันอังคารนะครับตรงนี้เรียกว่าสภาพตลาดหุ้นไทยเรียกว่าแหมเมื่อครู่นี้มีแรงแผ่วอยู่หน่อยนึงแต่นี้ก็ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเรียกว่าทำให้ดัชนีก็บวกเกือบ สิบแปด จุดเรียกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการโหวตนะฮะตรงนี้ว่าต้องมาดูด้วยว่าคุณเศรษฐาทวีสินเองเนี่ยจะได้รับการเสียงโหวตในการให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยด้วยคะแนนเสียงเท่าไหร่ผมเชื่อว่านักลงทุนคงจับตาแต่ที่รู้กันถ้าเกิดว่าจากกี่เสียงก็ไม่มีปัญหานะผมเชื่อว่าขอให้ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีผมเชื่อว่าภาคการจากนี้ไปเรื่องราวของการจัดตั้งรัฐบาลเราคงได้เห็นกันแบบว่ามากกว่า สิบเอ็ด พรรคการเมืองนะหลังจากที่เรียกว่าตามที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเขามีการพูดง่ายพูดในรัฐสภาเองว่าจะมีพรรคเล็กพรรคน้อยเรียกว่าผนึกกำลังกันเข้ามาเรียกว่าทำให้นึกถึงเรื่องราวของพรรคที่แบบเข้ามาแบบอะไรมากอบกู้เนาะพูดง่ายๆมาสลายขั้วทางการเมืองในจุดนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันนะว่ามีรัฐบาลเสียทีนะที่เราผ่านพ้นการเลือกตั้งมาตั้งหลายเดือนแล้วนะเรียกว่าทำให้
ครับ อือฮึ ครับ
เศรษฐกิจนี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหไตรมาสสองนี่หรือว่าอะไรต้องบอกว่าชะลอตัวเนาะพูดง่ายๆเราเห็นเนี่ยตัวเลขของสภาพัฒน์เองเนี่ย
โอ้ ลงไปเยอะมาก สภาพัฒน์ก็ลด จี ดี พี ปีนี้ลงค่อนถือว่าค่อนข้างเยอะซึ่งแน่นอนนะ คือถ้าเกิดยังไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้เนี่ย เราจะเห็นภาพชัดเจนเรื่องของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเนี่ยชัดเจนที่กระทบต่อประชาชนจริงๆเนี่ยจะเริ่มไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยแหละเริ่มมาเห็นตั้งแต่ไตรมาสสี่เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า มันจะแย่กว่าที่เราคิดดูจาก จี ดี พี นะดูจากตัวเลข
ใช่ครับผมอ่ะก็พูดพูดง่ายๆคือ จี ดี พี ก็จะเป็นอะไรที่ว่าอ่ะถือว่าเป็นจุดต่ำสุดแล้วกันเนาะพูดง่ายๆคราวนี้ก็ วัดฝีมือแล้วแหละว่ารัฐบาลใหม่นะจะทำให้ จี ดี พี เนี่ย เติบโตกี่เปอร์เซ็นต์นะเพิ่มขึ้น
อือ
เท่าไหร่ตรงจุดนั้นผมว่านั่นคือผลงานของรัฐบาลจริงๆนะเรียกว่าถ้าเป็นบริษัททะเบียนนะครับก็ต้องดูกำไรจากการดำเนินงานนะครับไม่ใช่กำไรจากการขาย
ครับ
asset นะต้องดูกำไรจากการดำเนินงานหรือว่ากำไรปกตินั่นแหละอันนั้นคือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
เค พี ไอ เอาง่ายๆของผู้บริหารแล้วกันว่าบริหารดีไม่ดีอ่ะดูตรงกำไรถ้าบริหารห่วยแตกนะเจ๊งต่อเนื่องนั่นคือ เค พี ไอ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวนะผมว่าผู้ถือหุ้นก็ต้องอาศัยวันเดือนเมษาเนาะ ประชุมผู้ถือหุ้นก็ต้องไปต่อว่าต่อขานกันอะไรกันนะเรียกว่าก็เหมือนกับ
ครับ
รัฐบาลนะพูดง่ายๆนะเขาก็มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจกันก็ถือว่าเป็นกระบวนการเป็นโปรเซสนะในส่วนของภาคประชาธิปไตยนะผมว่าเรื่องราวของกลไกเรื่องของเอ๊ะหลังจากรัฐบาลแล้วจะมีเหตุการณ์วุ่นวายไม่มีการชุมนุมประท้วงไหมอะไรไหมผมว่าไม่น่าจะมีนะผมว่าพรรคก้าวไกลคง คงเดินเกมต้องบอกว่านะเรียกว่าตามรัฐสภาเรียกว่าตามวิถี ประชาธิปไตยตรงจุดนั้นนะเห็นได้ว่าช่วงสองสามวันนี้เห็นไหมกลุ่มทะลุวงทะลุวังนี่เงียบเลยนะคุณธนพงษ์นะ
ครับผม
เออวันนี้แบบหายเข้ากลีบเมฆกันหมดแล้วอย่างนี้นะกัน
<laughs>
นะฮะก็อย่าต้องนะก็ถือว่าเป็นเออก็ผ่านพ้นไปแล้วนะหรือว่าเรากำลังจะมี นายกรัฐมนตรีนะซึ่งตอนนี้กำลังโหวตกันอยู่ตรงจุดนี้นะเราคงเห็นภาพหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะวันนี้การเมืองไทยก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งที่ นะเรียกว่านายกอดีตนายกทักษิณก็กลับมาประเทศไทยเนาะพูดง่ายๆก็ตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำตรงจุดนี้ก็มีการโอ้โหตรวจร่างกงตรวจร่างกายก็โอ้โหโรคเยอะเนาะพูดกันตามก็ถือว่าตาม
ครับ อือฮึ
ตามไว้ละพูดง่ายๆนะเป็นอะไรที่แบบว่า
ครับ ครับผม
นะสังสังขารย่อมมีการเสื่อมเป็นธรรมดานะฮะตรงจุดนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่
ผลโหวตล่าสุดนะคุณประสิทธิ์ฮะ
ครับผม
ผลโหวตล่าสุดนี่เห็นชอบหกสิบสองไม่เห็นชอบยี่สิบหกนะครับ
โอ
มีสวเนี่ยมาลงให้แล้วยี่สิบเอ็ดคนฮะ
้ อืมนะก็ต้องมาลุ้นนะนะเอามันต้องได้ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเนาะสวเนาะพูดง่ายๆ
ใช่สมมติว่าสวขยับไปเป็นสัก หกสิบอะไรอย่างนี้นะโอ้แสดงว่ารอดแล้ว อ่าแล้วมันจะทำให้หุ้นเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงท้ายตลาดเลยปกติ
ครับผมนะ
สมมตินะถ้าเกิดว่าสวเนี่ยตัวเลขสวตอนนี้มันอยู่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมขยับมาขยับมาเป็นห้าสิบปั๊บเนี่ยนะโอ้เรียบร้อยเลยถ้าขยับมาเป็นห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเห็นสมมติก่อนสี่โมงครึ่งเนี่ยสวขยับเป็นห้าสิบเนี่ยเราจะเห็นภาพแรงซื้อจากตลาดหุ้นในช่วงท้ายตลาดเลยอะ
ครับผมเรียกว่า คือแรงเก็งกำไรที่เขาชะลอดูเนี่ยนะเขาต้องบอกเลยว่าณ volume ห้าหมื่นสี่พัน กว่าล้านณปัจจุบันนี้ถือว่าเริ่มแบบ investor คือกลับเข้ามาเก็งกำไรกันใหม่เอางี้แล้วกันนะที่แบบทุกคนแบบชะลอดูสถานการณ์แบบไม่มั่นใจก็สู้แบบเฮ้ยพักการเทรดไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ใช่
เทรดไปก็เปลืองตัวแต่การกลับมาเทรดอีกรอบหนึ่งผมว่า
อืม
volume นะที่เราดูจากปริมาณการซื้อขายได้ว่ามีความ คึกคักนะเราเราไม่ได้เห็นบรรยากาศที่แบบว่าคึกคักแบบนี้มา นานแล้วนะเรียกว่าหุ้นก็ถือว่าบวกกว่า สิบแปด จุดแล้วนะปัจจุบันนี้คุณธนพงศ์
พอเห็นตัวเลขสวเนี่ยมากกว่าสมัย โหวตก้าวไกลเนี่ยนะเริ่มมีแรงซื้อสู้ขึ้นมาเลยนะคุณประสิทธิ์
ครับผมเรียกว่าก็มากันนะฮะพูดง่ายๆว่าตัวทั้งตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็กตัวเก็งกำไรมากันหมดเอางี้แล้วกัน นะส่วนตัวที่ลงลงมาอาจจะแบบว่าแหมทุกคนแบบพอเห็นถ้าทำดีเขาก็เขี่ยทิ้งอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็กลับไปเล่นเก็งกำไรที่แบบเขา
อือฮึ
เล่นกันดีกว่าแต่แต่ก็ยังบอกว่าขึ้นชื่อว่าเก็งกำไรนะครับ
อ่าหุ้นหุ้นหุ้นที่เขาเล่นกัน
ครับผมเก็งกำไรนะครับนี่คือการเก็งกำไรนะอย่าอย่าไปแบบว่าไปสนุกสนานไปเพลิดเพลินไปหลงแสงสีนะเรียกว่ากำไรแล้วนะก็ นะเรียกว่าอ่ะระงับไว้หน่อยเรื่องของความโลภนะโลภมากลาภหายนะวันนี้ควรจะแบบว่าโอ้โหกำไรดีนะพรุ่งนี้อาจจะเป็นหนังคนละม้วนก็ได้นะแต่อาจจะเป็นว่าเฮ้ย sell on fact
ใช่ครับเพราะว่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปมั่นอกมั่นใจมากนะเพราะว่าเรายังไม่เห็นหน้าตาครม.เรายังไม่ได้เห็นว่าใครกันมากใครที่จะมาดูแลภาพของเศรษฐกิจ
ขาย ครับผมแล้วก็ต้องมานั่งดูกันแบบว่าเป็นเป็นขยักขยักขยักนะเนาะพูดง่ายๆนะเก็งกำไรก็ต้องแบบว่าเก็งกำไรเป็นเป็นช็อตเป็นรอบเป็นรอบตาม
ครับผม
step แล้วกัน นะจะไปแบบว่าหวังแบบว่าโอ้โหยิงยาวปีสองปีไม่ได้นะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่า
อือ
ในเมื่อวันนี้นะฮะมีกำไรนะผมว่าก็ต้องตักตวงกำไรนะไว้ก่อนนะถ้าเกิดวิฉันกะมันต้องไปต่อนะก็เหลือไปสักนิดหนึ่งนะ <laughs> เรียกว่าให้พอเป็นกระแสเอางี้แล้วกันนะกลัวแบบว่าผมกลัวจริงนะกลัวแบบว่า กลัววันนี้เรามีความสุขนะพรุ่งนี้เราจะกลับมามีความทุกข์ก็ได้เราก็ต้องแบบว่ากำไรเราก็ต้องกอบโกยนะตักตวงความสุขให้ ในชีวิตเยอะๆนะเรียกว่าในโลกบวกเกือบสิบเก้าจุดผมเชื่อว่านักลงทุนนักเก็งกำไรก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เริ่มกลับมาแบบมีกำลังใจกันอีกอีกครั้งหนึ่งคุณธนพงศ์
ครับผมอ่าแล้วก็เท่าที่ผมดูนะคุณประสิทธิ์คุยกันไปดูกันไปเนี่ยนะครับก็หลากหลายความเห็นนะครับ
ครับผม
คือบางทีเราดูเราดูเสียงที่เขาแสดงความเห็นเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียเนี่ยหลากหลายความเห็นบางทีมันก็นั่งบางทีมันก็ขำได้นะมันก็คลายเครียดได้โทรทางโลกการดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนที่แสดงความเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาเริ่มที่จะมองเห็นแสงสว่างกันบ้างแล้วนะหลังจากที่เห็นเสียงสวเนี่ย อ่ามาโหวตให้ เพิ่มขึ้นครับ
ครับผมนะก็ต้องมานั่งติดตามนะเรื่องราวของการเมืองไทยต่อให้แบบอ่ะมาไปตามโผรัฐบาลไปผมว่าเหนื่อยนะเอางี้ด้วยกันนะในบรรยากาศที่แบบว่า
ใช่
เศรษฐกิจแบบนี้นะโอ้โหการที่จะบูสต์ทำให้แบบว่ากลับมาแบบขยายตัวอะไรอย่างนี้ก็ต้องใช้แบบว่า พูดง่ายๆคือต้องใช้เงินนะเอางี้กันนะในการกระตุ้น
ใช่เหนื่อยเหนื่อยยังไงก็เหนื่อย
นะ
เหนื่อยใครจะเป็นรัฐบาลในรอบนี้เนี่ยเหนื่อยจริงๆเพราะว่ามันไม่แค่ประเทศไทยไงแถมเรายังเจอปัญหาเรื่องของจีนด้วยซึ่งจีนเนี่ยที่การเดิมทีคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเนี่ยแต่ปรากฏว่าจีนก็ยังคงเงียบอยู่
ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าจีนเขาก็ต้องกระตุ้นเนาะพูดง่ายๆบอกขนาดเบอร์สองอสังหาเขายังแบบว่าแหมยังประสบปัญหาแบบว่าโคม่าเลยเอางี้แล้วกัน
อ่า มัน ใช่ครับ
นะเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเราเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวจีนเขาก็ไม่ได้แบบว่าออกมาแบบว่าเต็มเต็มสูบเนาะพูดง่ายๆ
อือฮึ
นะมาแบบว่ากระปิดกระป๊อยอะพูดง่ายๆคุณธนพงศ์
ใช่ครับ อือฮึ อือ อ่าในบ้านเราเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะหลายๆคนที่แบบโอ้ปลื้มมากเห็นคนจีนมาทั้ง คือถ้าไปดูแล้ววันเนี้ยคนจีนได้เข้าในบ้านเรานะครับถ้าไปดูตัวเลขจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ยังเป็นพวกอ่ามาเลเซียสิงคโปร์อินเดียอยู่นะจีนยังมาน้อยอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะ
ครับผมนะก็ นะก็ต้องมานั่งดูแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคงไม่ได้ว่ารอบนี้ก็ถือว่าเป็นการถือว่าเป็นการอ่ะอัดอั้นตันใจเนาะเรียกว่าอ่ะขานรับแบบว่าแบบว่า เต็มเหนียวอ่ะพูดง่ายๆนะผมว่าการที่แบบขึ้นมาอะไรอย่างนี้ผมว่าสัญญาณแบบบางทีแบบไม่มันซื้อมากเกินไปหรือเปล่านะเทคนิคอาจจะแบบว่าส่งสัญญาณเตือนนะนะคุณอย่าแบบไป
อือ
ลุยจนมากนักนะก็อ่าไม่ควรที่จะผลีผลามตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนั้นก็
ครับ
อย่างวันนี้ถือว่าเป็นการเก็งกำไรแสนสิริถือว่าเป็นอะไรแบบทะลุสองบาทนะคุณธนพงศ์นะ โอ้โห
ครับผม
นะเรียกว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เก็งกำไรอะพูดง่ายๆไม่ได้เกิดจากเรื่องของผลประกอบการนะคุณธนพงศ์นะเป็นการเก็งกำไรกันแบบว่าล้วนๆตรงจุดนี้คุณธนพงศ์
อ่าใช่ครับเก็งกำไรล้วนๆนะฮะแล้วก็ในตัวของแสนสิริเองวันนี้ถือว่าบางช่วงเวลาเนี่ยเหวี่ยงค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าลงไปทำโลอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบสามสตางค์
ครับผม
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เหวี่ยงทะลุขึ้นมาอีกพอผมอย่างที่บอกนะครับว่าเราดูเรื่องคะแนนเสียง วันนี้ดูคะแนนเสียงเป็นหลักปัจจุบันก็ขยับไปเป็นแปดสิบสามแล้วนะฮะ แปดสิบสามต่อสี่สิบนะครับ
อืม
คุณสินะในช่วงนี้มี ไอ พี โอ ฮะมีความเคลื่อนไหวอะไรเรื่องของหุ้น ไอ พี โอ บ้างไหมครับ
อ่านะครับเรียกว่าณตอนนี้ก็ถือว่ามี เรียกเข้ามาได้ถูกจังหวะอยู่ในตัวของ พี เอส พี นะฮะถือว่าเป็นเป็นตัวแรกแล้วกันนะเรียกว่าเราไม่ได้เห็นแบบว่า
ครับ
มานานแล้วนะ พี เอส พี เขาก็จะเทรดวันที่สามสิบสิงหาคมนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการการจองซื้อพูดง่ายๆ นะครับเขาก็มีความมั่นอกมั่นใจว่าแหมการจองซื้อนี่คงจะ
ครับผม
ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าราคา ไอ พี โอ ก็หกบาทยี่สิบสตางค์ นะครับพอจบตัวนี้ไปปุ๊บนะไปแววมานะโคโคนัทก็จะต่อ
ครับ
นะ
อืมไทยโคโคนัทนะครับ
โคโค่โค เออนะมะพร้าวมะพร้าวเอาอย่างนี้กันนะ
โอ้ไทยไทยโคโคนัทที่ได้ข่าวว่าบรรดาเซียนหุ้นรุ่นใหญ่ที่โอ้โหมาร่วมมหกรรมเพียบเลยนะ
เออ ครับผมมันถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ถือว่าเป็นหุ้นที่ผมว่าอ่ะกระแสค่อนข้างดีนะพอจบโคโค่นัทเสร็จปุ๊บนะหุ้นทำลูก
ครับ อืม เอฟซี
เออ จี เอฟ ซี เขาว่าแบบพอรถโชว์แล้วแหละพูดง่ายๆตอนนี้กำลังแบบ เตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยก็คงจะเป็นได้แบบว่ามาแบบว่า ไล่เลี่ยกันคุณธนพงศ์
อือฮึ
นะฮะเรียกว่าสิงหากันยาอะไรเงี้ยเออช่วงเนี้ยปลายปลายสิงหาก็ตัวแรกคือ พี เอส พี เนาะแล้วก็กันยาน่าจะมี สองสามตัวพูดง่ายนะว่าคงจะเข้ามาแบบว่ากันอย่างคึกคักหนึ่งแน่นนะถือว่าเป็นเป็นช่วงช่วงเวลานะต้องบอกเลยช่วงจังหวะที่แบบว่าตลาดเริ่มกลับ กลับมาฟื้นนะพูดง่ายๆนะส่วนผลตอบแทนจะมากน้อยแค่ไหนต้องบอกเลยว่าอยู่ที่หน้ากระดาน
ครับผม
นะครับตรงนี้เรื่องราวของ pricing เองก็ทุกคนก็บอกว่าของถูกนะราคาเหมาะสมนะก็พยายามที่จะบอกอย่างงุ้นบอกอย่างนี้แต่สุดท้ายก็อยู่ที่หน้ากระดานในการที่จะเปิดราคาแรกนะสำหรับการซื้อขายในวันแรกของหุ้น
ครับ
ไอ พี โอ ตรงจุดนี้ครับผม
ครับผมก็ถือว่าเป็นในช่วงเวลาที่หุ้น ไอ พี โอ ในช่วงนี้นะสาม สามรายที่ว่านี้ก็อยู่ในจังหวะที่พอดีพอดีเลยกับการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้สมมุตินะถ้าว่าตั้งรัฐบาลได้ได้นายกรัฐมนตรีเนี่ยตลาดจะตอบรับทั้งเชิงบวกและเชิงลบก็คือยังคงเป็นแค่ระยะสั้นเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต้องไปดูเรื่องของนโยบายด้วยว่ารัฐบาลจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องราวของต่างประเทศด้วยนะครับต้องมาดูว่าเพราะว่า วันนี้เนี่ย เรื่องราวต่างประเทศเรื่องราวของการส่งออกเนี่ยกำลังมีปัญหาค่อนข้างที่จะหนักนะครับถ้ามีรัฐบาลแล้วเนี่ยน่าจะเดินนโยบายเรื่องของต่างประเทศเนี่ยได้ดีมากขึ้นโดยเฉพาะรัฐบาลที่ ได้รัฐบาลที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจอย่างพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นที่คาดหวังกันทั้งฝั่งของบริษัทเอกชนเองบริษัทในตลาดหุ้นเองนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเองที่ ค่อนข้างที่จะไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทยนะคุณประสิทธิ์
อ่าก็ต้องมานั่งดูกันนะเพราะสูตรเหลืองว่าพรรครัฐบาลพรรคร่วมมันเยอะเนี่ยนะนโยบายจะมาแบบว่า มาแบบเต็มร้อยนี่คงไม่ใช่คงต้องแบบต้องมีของพรรคนู้นพรรคมาผสมด้วยแหละพูดง่ายๆ
การ กระจายกระจายกันไป อ่านะครับอ่ะคะแนนล่าสุดนะเก้าสิบหกเสียงนะคุณประสิทธิ์นะสวเนี่ยมายี่สิบเก้าเสียงแล้ว
อืมง่ายดีว่ะอ่ะก็ต้องติดตามนะพูดง่ายๆติดตามการโหวตอ่ะพูดง่ายๆนะว่าเสียงจะเป็นยังไงแต่ที่เนี่ยตลาดหุ้นยังคงมั่นใจว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยน่าจะมาแน่เอางี้แล้วกัน นะดูจากสัญญาณบวกนะเรียกว่า
ครับดู
ครับผม
ดูจากแรงสู้นะดูจากแรงสู้หุ้นนะครับถึงแม้ว่าจะวอลุ่มยังไม่ได้มากนะในช่วงที่เราคุยอยู่นี่นะคุณประสิทธิ์ไม่ได้แบบโอ้แบบ
ครับผม
สู้มากขนาดนั้นผมว่าเขาก็กำลังดูดูอยู่แหละแต่ผมเชื่อว่าเมื่อใดก็ตามที่เสียงสวนะไปถึงห้าสิบเสียงเมื่อใดเนี่ยถึงเวลานั้นแหละเขาจะเริ่มสู้กันละ
อืมครับผมนะต้องเรียกว่าต้องเกาะติดสถานการณ์เนี่ยผมว่า
อ่า
investor เองหรือนักเก็งกำไรเองผมว่าเขาก็แบบว่า ยังแบบไม่ ยังรีรอนะเอางี้แล้วกันนะยังแบบไม่จะแบบซัดเต็มๆมันก็ดูแบบเพราะมันขึ้นมาแล้วอ่ะพูดง่ายๆนะจะไปแบบว่า
ผม
ทบต่อเอาต่อนี่ก็
จริงๆผมก็อยากรู้เหมือนกันนะคุณประสิทธิ์ว่าวันนี้มีใครบ้างนะที่นั่งดูพร้อมกับบนกระดานหุ้นไปด้วยแล้วก็ดูเลือกดูจอของการโหวตนายกรัฐมนตรีตามไปด้วย
ครับผม
อ่านะครับตอนนี้ก็ร้อยหนึ่งเสียงแล้วนะแล้วก็สวเนี่ยมาแล้วสามสิบเอ็ดนะครับ
อืมครับผมมาครึ่งแล้วเนาะ
อ่าเมื่อใดก็ตามที่สวมามาครบห้าสิบเสียงเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหนี่แหละครับคุณประสิทธิ์ฮะผมว่า คนก็จะเริ่มตะลุมบอลกันแล้วล่ะในภาพของตลาดนะฮะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นตลาดที่ต้องบอกว่าไม่ยังยืนหยัดได้เนาะเรียกว่าเกือบสิบแปดจุดนั้นนะใกล้สี่โมงเย็นแล้วปกตินี่สี่โมงเย็นเป็นที่แบบว่า ทุกคนต้องบริหารความเสี่ยงเนาะแบบขายไว้ก่อน <laughs> เอาอย่างนี้ละกันนะถ้าเกิดมัดถ้าเกิดมั่นใจอย่าแบบว่าซื้อไว้ก่อนเอาอย่างนี้ละกันนะฮะตรงจุดนี้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้นี่เริ่มไซด์เวย์ออกข้างกันแล้วในภาพของตลาดนะครับท่านผู้ฟังก็ดูไปด้วยกันนะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนเองหรือว่าประชาชนทั่วไปเองเนี่ยก็ต้องเฝ้าจับตาดูในครั้งนี้แต่อย่างที่บอกนะครับว่า ในตลาดในตลาดหุ้นเนี่ยเราไม่ได้มีการเลือกข้างนะไม่ว่าเป็นผมหรือว่าคุณติเองนะครับเราเนี่ยอยู่ข้างเดียวเลยฮะคือข้างใดก็ได้ที่ทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยนั้นเติบโตได้แล้วก็ทำให้ เราเนี่ยสามารถทำหากินได้คล่องเนื้อคล่องตัวมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วนะครับปากท้องเนี่ยนะมีความสำคัญมากที่สุดครับ
ใช่ครับผมนะผมว่าออกไปไหนก็ต้องใช้เงิน <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันนะออกไปไหนคงแบบไม่
ใช่ครับ
ยกเว้นเดินอย่างเดียว <laughs> คงไม่ไหวแล้วมั้งนะพูดง่ายๆ <laughs> ครับผม
อ่านะซึ่งที่หลังจากที่ได้มีการดูมาสักพักหนึ่งนะ สวที่ไม่ได้เห็นด้วยเนี่ยนะครับมีอยู่แค่สองเสียงเองนะณปัจจุบันเนี่ยนะครับ
โอ้น้อยมากนะ
จากทั้งหมดนะ ใช่ฮะณณเวลานี้นะสองเสียงเองนะครับก็อาจจะยังออกมาน้อยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าขณะนี้คะแนนก็ไปหนึ่งร้อยหกไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกต่อห้าสิบสี่แล้วครับคุณสิทธิ์ฮะ
อืม ครับผมแล้วก็บรรยากาศของการเก็งกำไรผมว่าก็อย่างแสนสิริเองนะพยายามจะยืนตรงสองบาทให้ได้นะแต่ก็ยังผมว่า แหมคนก็ไม่กล้าเอาวิธีการที่แบบเพราะว่าขึ้นมาตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะ เจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ นั่นเรียกว่าใครจะ ส่งไม้ต่อใครจะคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับอะไรนะสรรพกำลังเอางี้ด้วยกันนะอยู่ที่ใครกำที่กำไรมากกำไรน้อยก็ต้องมานั่งดูกันเพราะว่าหุ้นที่ขึ้นมานี่คือเกิดจากเรื่องราวของการเก็งกำไรกันแบบว่าล้วนๆนะครับตรงจุดนี้สำหรับตัวของแสนสิริเองครับผม
ครับ ครับแล้วก็ท่านผู้ฟังฮะคุณประสิทธิ์บอกแล้วนะครับว่าในรอบนี้กำไรต้องขายนะครับเพราะว่ามันแค่ระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับเป็นการดีใจแค่ระยะสั้นเท่านั้นเองเพราะว่าเรายังมีหลายเรื่องนะครับที่จะต้องดูก็คือเรื่องของการฟอร์มรัฐบาลเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับย้ำนะครับว่าเป็นระยะสั้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นกำไรขายนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณธนพงศ์ครับสวัสดีครับผม ครับผมนั่นคือการพูดคุยคุณธนพงษ์มีทองนะครับรายการ Make Money กับบุกโต๊ะข่าวบกนะครับซึ่งจะมีการพูดคุยกันทุกวันอังคารนะครับสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบกวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม